การใช้สระในภาษาไทย สระเปลี่ยนรูป
สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมง ที่สองนะคะของสัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนในเรื่องของสระคงรูป แต่วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของสระเปลี่ยนรูป คำว่าสระเปลี่ยนรูปก็คือ สระที่เปลี่ยนรูปไปเป็นสระอื่นเมื่อนำมาผสมกับพยัญชนะต้นแล้วก็มีตัวสะกดนะคะมี4ตัวคือ นักเรียนดูได้เลยนะคะจากหนังสือหน้า13นะคะสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศเช่น กอะนอเป็นกัน นักเรียนจะเห็นว่าไม้หันอากาศนั้น สระอะนั้นกลายเป็นไม้หันอากาศ ตออะกอตักสระอะจะเป็นไม้หันอากาศนะคะหออะนอเป็นหัน นะคะ ต่อไปสระเอ เปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนะคะสระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู คอเอะมอเป็นเข็มจะเห็นว่าสระอะนั้นหายไปแต่เปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูอยู่ด้านบน นะ ซอเอะนอเป็นเซน ปอเอะดอเป็นเป็ดนะคะ เราลองมาฝึกอ่านกันอีกนะคะ กอะนอเป็นกัน ตออะกอตัก หออะนอหัน ต่อไปสระเอะเปลี่ยนรูปเป็น สระเอแล้วก็เป็นสระอะเป็นไม้ไต่คูเช่น คอเอะมอเป็นเค็ม ซอเอะนอเป็นเซน ปอเอะดอเป็นเป็ดนะคะสระแอะ นะคะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูจะเห็นว่าสระอะที่อยู่ข้างๆนะคะจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู ขอแอะงอเป็นแข็ง บอแอะ บอแอะบอแบบ นะคะจะเห็นว่าสระอะที่อยู่ข้างๆเนี่ยกลายไปเป็นไม้ไต่คูหมดต่อไปสระเอ เปลี่ยนรูปเป็นนะสระออ่างจะเปลี่ยนเป็นสระอิ เวลามีตัวสะกดนะคะกอเออดอเป็นเกิดชอเอยอเป็นเชิญ บอเออกอเป็นเบิกนักเรียนจะสังเกตว่าออ่างที่อยู่ ในสระเออนั้นน่ะจะกลายไปเป็นสระอิหมดเวลามีตัวสะกด อันนี้นะคะครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดทั้ง4อันนี้นักเรียนสามารถดูแบบได้จากหนังสือหน้า13เลยนะคะนักเรียนดูได้จากในนี้นักเรียนก็ทำลงในสมุดแบบฝึกหัดภาษาไทยของครูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ